เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะบ้านสวยครับพร้อมอยู่ บรรยากาศดีทำเลดีติดถนนใหญ่เปิดร้านค้าร้านขายของได้สบายเลยอยู่อาศัยก็เหมาะครับเดินทางสะดวกมีพื้นที่เหลือรอบบ้าน กับราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเองบ้านสองชั้นติดถนนใหญ่ครับขายแค่หนึ่งล้านหกแสนบาทสุดคุ้มครับ ตัวบ้านก็โอเคทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่โครงสร้างดีไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรมมีระเบียงบ้านนะครับ ไว้รับลมชมวิวด้านข้างก็เป็นพื้นที่ว่าง ด้านหลังก็ติดถนนซอยติดเพื่อนบ้านแค่ฝั่งเดียวเองติดเพื่อนบ้านแค่ฝั่งเดียวครับ คุ้มสุดๆวิวภูเขาด้วยนะครับมีระเบียงมองออกนอกหน้าต่างไปก็มองเห็นวิวภูเขาโปร่งโล่งสบายครับ อยู่ในแหล่งชุมชนค้าขายก็ได้ อยู่อาศัยก็เหมาะ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าบ้านทำเลดีเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหลังนี้มีสามห้องนอนครับสองห้องน้ำหนึ่งล้านหกแสนบาทติดถนนสายปากช่องวังน้ำเขียวนะครับทางไปแหล่งท่องเที่ยว ใกล้ตลาดสดใกล้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นซีเจวิโก้ พิกัดอยู่ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ